บทที่ แปดสิบสาม มาสิสู้กันอีกสักตั้ง จังหวะนั้นจู่ๆก็ได้มีความคิดแอวบหนึ่งเข้ามาในหัวของหลี่ฉานหยาง เซียวเฉิงซวนฟางเทียนอี้หลินซิ่นเหรินเซียวเหยารวมไปถึงบรรดาคู่ต่อสู้คนอื่นๆที่ถูกติงห้าวอจัดการเสียยับเยิน ข้าน่ะ ไม่มีทางเก่งเท่าติงห้าวอไปได้หรอก ในขณะที่หลี่อีรั่วตัวแสบก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับโดนสายฟ้าฟาด ในความคิดของเด็กสาวภาพที่ติงห้าวอผู้โหดเหี้ยมคำรามใส่นางทำให้ตัวนางนั้นไม่อยากจะยอมรับเลย ว่าเมื่อเทียบกันกับติงห้าวอแล้ว เด็กหนุ่มที่แสนจะทำตัวแบบที่เขาเรียกกันว่า สุภาพบุรุษ และคอยตามใจตนอยู่ต้อยๆพวกนั้นช่างอ่อนแอกว่าอีกฝ่ายเหลือเกิน บรรดาพี่น้องแห่งพันธมิตรทั้งเจ็ด พวกเขาต่างก็ที่จะเป็นห่วงถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นตามมาภายหลังกับเหลียงเฟยเสวี่ยอไม่ได้ แต่ในดวงตาของหลี่มู่อเวียนนอนั้นกลับมีแววตาที่ต่างออกไป ณที่ห่างออกไปหญิงงามเพียงหนึ่งเดียวผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นทุกครั้งยามที่ติงห้าวอเริ่มการประลองนางผู้นั้นกำลังจ้องมองไปยังร่างเปลือยท่อนบนของติงห้าวอด้วยแววตาที่อ่อนโยนด้วยเปลือกตางดงามคู่นั้น ในบางครั้งเด็กสาวก็มีอาการที่คล้ายกับกำลังหักห้ามใจไม่ให้ตนเองวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเขา ติงห้าวอผูกเสื้อคลุมสีเขียวที่ขาดวิ่นไว้รอบเอวของตน บาดแผลบนร่างกายของเขานั้นดูดพลังในร่างกายไปมากเหลือเกิน แต่โชคยังดีที่วิถีดาบและกระบี่เทวะนั้นเป็นอะไรที่แข็งแกร่ง และถึงแม้จะยังไม่มีข้อมูลและการศึกษาค้นคว้าที่มากพอในด้านความแข็งแกร่งทางกาย แต่ร่างกายของติงห้าวอนั้นก็เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับระดับผู้ยุทธสามจุดลมปราณเลยก็ว่าได้ อีกทั้งเขายังต้องตกใจเมื่อพบว่าร่างกายของตนเองนั้นมีอัตราการฟื้นฟูที่รวดเร็วขึ้นมากทำให้บาดแผลเล็กๆทั้งหลายแทบจะหายเกือบหมดแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คงจะเป็นการประลองที่ทรหดที่สุดเท่าที่ติงห้าวอเคยประสบมา ตั้งแต่การย้อนเวลาของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เด็กหนุ่มได้รับบาดแผลและบาดเจ็บหนักขนาดนี้ เรียกได้ว่านี่เป็นการประลองที่มีอุปสรรคมากพอตัวเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับตอนที่ประลองกับหลี่มู่อเวียนอ การประลองครั้งนี้นับว่าโหดเหี้ยมกว่ามาก แต่อย่างไรก็ตามติงห้าวอก็นับว่าได้ประโยชน์อยู่บ้างจากการประลองโหดๆแบบนี้เช่นกัน ไม่ว่าเขานั้นจะช่ำชองในวิชากระบี่มากเพียงใด มือกระบี่ไร้เทียมทานย่อมต้องผจญกับการประลองนับไม่ถ้วน สำหรับการประลองกับเหลียงเฟยเสวี่ยในครั้งนี้ ติงห้าวอก็ได้พบว่าเขานั้นเข้าใจในทักษะวิชากระบี่ การต่อสู้รวมถึงความช่ำชองและเจนจัดในการประลองขึ้นมาก ยิ่งไปกว่านั้นมันยังทำให้เด็กหนุ่มทำความเข้าใจในปราณเยือกแข็งของตัวเองลึกซึ้งขึ้นอีกด้วย มาสิสู้กันอีกสักตั้ง ติงห้าวอโคจรพลังเยือกแข็งของตนขึ้นอีกครา ทำให้เส้นผมดำขลับที่ปลิวไสวท่ามกลางสายลมยามค่ำคืน เขาพุ่งไปข้างหน้าและเริ่มเปิดการโจมตีก่อน ทำให้ภาพที่เกิดขึ้นช่างดูไร้เทียมทานและมุ่งมั่นเสียเหลือเกิน เหลียงเฟยเสวี่ยนั้นรับรู้ได้ถึงภยันตรายที่เข้ามาใกล้ อันตรายดังกล่าวได้ปลุกสัญชาตญาณของเขาให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เด็กหนุ่มวิ่งโร่ไปข้างหน้าพร้อมด้วยเปลวเพลิงสีแดงฉานในดวงตา การประลองในตอนนี้ดูดุเดือดกว่าเดิมเสียอีก หยาดโลหิตเลือดสาดกระเซ็นไปพร้อมๆกับเสียงคำรามที่ดังขึ้น วิถีการเคลื่อนไหวของกระบี่นั้นรวดเร็วจนดูราวกับลำแสงที่พุ่งทะยานพร้อมจะฟาดฟันฝ่าห้วงอากาศ กรงเล็บนั้นไม่ต่างอะไรจากค้อนอศึกที่กระหน่ำโจมตีติงห้าวออย่างหนักหน่วงไม่มีหยุดพัก พลังลมปราณเยือกแข็งของเขานั้นไม่อาจห้ามเลือดได้ทันอีกแล้ว เลือดสาดกระเซ็นออกมาจากปากแผลบนแขน ข้อมือและมือของติงห้าวอไปยังกระบี่สนิมของเขา ของเหลวสีแดงเหล่านั้นแทบจะเติมเต็มพื้นที่ขรุขระบนกระบี่จนทั่ว ดูราวกับว่ามันได้กลายเป็นกระบี่สีแดงชาติที่ลุกไหม้ด้วยเปลวอัคคี ทั้งกระบี่สนิมนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเลือด และทุกการเคลื่อนไหวของใบมีดก็ทำให้หยดเลือดกระจายเป็นละอองท่ามกลางอากาศ ติงห้าวอนั้นอยู่ท่ามกลางการประลองที่บ้าคลั่ง เขาไม่เคยแม้แต่จะเข้าใจเลยว่าทำไมเด็กวัยรุ่นมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาเช่นเขาถึงต้องมาต่อสู้ในลานประลองณตอนนี้และเมื่อดวงวิญญาณจากภพที่แล้วของเขานั้นผนวกหลอมรวมเข้ากับร่างกายนี้จนเป็นอันหนึ่งอันเดียว ความมุ่งมั่นและแรงผลักดันในการต่อสู้ในจิตใจส่วนลึกก็ได้ตื่นขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เด็กหนุ่มนั้นมุ่งมั่นกับการต่อสู้จนไม่ได้สังเกตเลยว่าคราบเลือดที่เปรอะอยู่ทั่วกระบี่สนิมนั้นมีแต่จะมากขึ้นและมากขึ้น รอยขรุขระที่เกิดจากสนิมเกาะกินที่เกิดมานับพันปีนั้นดูราวกับหลอมละลายไปด้วยเลือด เข้าเติมเต็มทีว่างบนใบกระบี่ก่อนจะกระจายเป็นละอองกลางอากาศในทุกการเคลื่อนไหว ผู้ชมรอบๆนั้นดูจะไม่ได้สังเกตสิ่งนี้เลย พวกเขาเพียงคิดว่านั่นเป็นเลือดของติงห้าวอการประลองดำเนินต่อไปอย่างไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ตอนนี้ติงห้าวอได้ใช้ศักยภาพที่เขามีทั้งหมดแล้ว ไอเย็นจากพลังลมปราณเยือกแข็งอบอวลไปทั้งลานประลอง ส่งผลให้พื้นลานประลองนั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งหนาราวๆข้อนิ้วดูราวกับจะเยือกแข็งทุกสิ่งให้หยุดนิ่งเสียหมด และในตอนนั้นเองก็เป็นตอนที่ชายผู้แข็งแกร่งราวเทพเจ้าผู้นี้ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าการเป็นผู้แข็งแกร่งราวเทพเจ้าที่แท้จริงมันเป็นยังไง เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายเริ่มลดลงไปแล้ว ความเร็วของเขานั้นลดลงเรื่อยๆถึงแม้จะยังถูกครอบงำด้วยพลังงานลึกลับอยู่ก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วทั้งๆที่พื้นนั้นถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งจนหมด เหลียงเฟยเสวี่ยนั้นเกือบจะลื่นขมำหลายครั้งอีกทั้งความหนาวเยือกของน้ำแข็งเองก็เริ่มเกาะกินร่างกายของเขาทีละน้อยด้วยบาดแผลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสวนทางกับความแข็งแกร่งที่ถดถอยลง ดวงตาบ้าคลั่งของเขาเริ่มฉายแววกังขาออกมาชัดเจนขึ้น นี่เป็นความกังขาที่มาจากสัญชาตญาณ ด้วยเขากำลังสงสัยว่าเพราะเหตุใดกันทำไมการประลองกับคู่ต่อสู้ที่ดูอ่อนแอแตกต่างจากตนถึงได้กลับกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดจนแทบหาโอกาสในการเอาชนะไม่เจอเช่นนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นเพราะผู้ชมที่ดูอยู่รอบๆเองก็รู้สึกถึงเรื่องนี้ได้เช่นกัน เหลียงเฟยเสวี่ยผู้ได้เปรียบมาโดยตลอดได้สะดุดเข้าแล้วมีหรือที่ติงห้าวจะพลาดโอกาสทองนี้ไป เขาตรงเข้าไปประชิดตัวเหลียงเฟยเสวี่ยอย่างไม่ลังเลใดๆก่อนจะตวัดกระบี่สนิมและโจมตีเข้ายังคู่ต่อสู้อย่างเฉียบขาดที่สุด แกเรงอ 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 เสียงระเบิดบางอย่างดังขึ้นส่งให้ร่างยักษ์นั่นปลิวร่วงลงบนลานประลอง ทั้งหิมะและแผ่นน้ำแข็งนั้นแตกกระจายหากเหลียงเฟยเสวี่ยไม่เอากรงเล็บเกาะน้ำแข็งไว้เสียก่อน เขาก็คงลื่นตกลงจากลานประลองไปแล้ว เหลียงเฟยเสวี่ยกำลังจะแพ้งั้นเหรอ นี่มันพลังลมปราณเยือกแข็งนี่นา ความทุ่มเทของติงห้าวอแสดงผลก็ตอนนี้สินะ ความน่ากลัวของพลังลมปราณเยือกแข็งเป็นแบบนี้นี่เองนอกจากจะสามารถทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลงได้ด้วยความเย็นแล้ว มันยังมีผลในการลดความเร็วการโจมตีอีกด้วย แม้แต่พลังงานลึกลับของเหลียงเฟยเสวี่ยก็ยังไม่สามารถต่อกรพลังลมปราณเยือกแข็งของพี่ติงได้เลย บรรดาศิษย์บางคนก็ดูท่าจะเข้าใจสถานการณ์ในทันที พวกเขาพากันตะโกนร้องเชียร์ออกมา ในตอนนี้คนส่วนมากคิดว่าติงห้าวอนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ ทั้งๆที่ติงห้าวอนั้นฝึกยุทธสองจุดลมปราณระดับสูงสุดเท่านั้น แต่เขาก็ยังสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับสี่จุดลมปราณได้นานถึงเพียงนี้ และด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผล นี่แสดงให้เห็นว่าเด็กหนุ่มนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นขนาดไหน นี่นั้นช่างเหมาะสมกับการเป็นผู้ชนะเสียอย่างไรขนาดนี้ เขาสมควรเป็นผู้ชนะ บรรดาศิษย์จากสำนักตอนกลางต่างก็เงียบกริบ มีเพียงบรรดาศิษย์พี่ทั้งหกจากพันธมิตรทั้งเจ็ดเท่านั้นที่จิตใจถึงกับอยู่ไม่สุข ต่อให้พวกเขาจะชื่นชมติงห้าวอมากเพียงใด แต่พวกเขาก็ไม่อยากให้น้องชายหรือพี่ชายของตนต้องพ่ายแพ้ราวกับหมาข้างถนน แถมยังเป็นบนลานประลองเสียด้วย เหลียงเฟยเสวี่ยที่ยังอยู่ในสภาพบ้าคลั่งส่งเสียงคำรามกู่ก้อง มันเป็นเสียงคำรามที่มาจากความเจ็บปวดที่สุดกลั้นทั้งทางกายและจิตใจ ส่งผลให้เปลวเพลิงสีแดงรอบตัวของอีกฝ่ายดูจะเจิดจ้าร้อนแรงมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับดวงตาทั้งสองข้างที่โชกชุ่มไปด้วยเลือดแดงฉาน และร่างกายที่ดูจะขยายใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก บทที่ แปดสิบสี่ ผู้ชนะ เมื่อร่างกายเขาเริ่มขยายออกพลังปราณก็ดูจะเพิ่มขึ้นตามขนาดตัว ในชั่วพริบตาเดียวเหลียงเฟยเสวี่ยก็พัฒนาขึ้นจากขั้นผู้ฝึกยุทธสี่จุดลมปราณระดับกลางไปเป็นระดับสูงสุดอย่างรวดเร็ว ทั้งยังพัฒนาศักยภาพจนเรียกได้ว่าเกือบเทียบเท่าขั้นผู้ฝึกยุทธห้าจุดลมปราณเสียด้วยซ้ำ ศิษย์น้อง อย่า ท่ามกลางผู้คนเบื้องล่างหลี่มู่อเวียนอที่เคยสงบนิ่งกลับเป็นฝ่ายตะโกนร้องห้ามผู้เป็นศิษย์น้อง ก่อนจะวิ่งเข้าไปขัดขวางการประลองอย่างไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ผู้คนที่อยู่โดยรอบต่างก็งงงวยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นบนลานประลอง คนผู้นี้คือศิษย์เอกเหลีงออี้สวนนั่นเอง เขาจับตามองค์การประลองครั้งนี้มาจากแท่นชมมาเป็นเวลานานแล้ว ศิษย์เอกผู้สวมใส่เสื้อคลุมสีขาวปรากฏตัวขึ้นในพริบตาบนลานประลอง เขาตบบ่าของเหลียงเฟยเสวี่ยผู้ที่บ้าคลั่งอยู่บนลานประลองหนหนึ่ง เหลียงเฟยเสวี่ยอไม่ได้ขยับตัวเท่าใดนัก แต่ดูเหมือนนะว่าเฮลีงออี้สวนจะทำบางอย่างกับเขา ในตอนแรกนั้นเหลียงเฟยเสวี่ยอเกือบจะพัฒนาไปถึงขั้นผู้ฝึกห้าจุดลมปราณแล้ว แต่ในตอนนี้เด็กหนุ่มกลับแทบจะขยับตัวไม่ได้เสียด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังดูเหมือนจะลดความเกรี้ยวกราดลง ร่างที่ขยายยักษ์ของเขาหดตัวลง พลังงานรอบตัวของเขาเองก็หายไป ดวงตาเปลวเพลิงสีแดงชาดกลับมาเป็นปกติ พร้อมกับที่รัศมีของเหลียงเฟยเสวี่ยอนั้นลดลงกลับมาเป็นขั้นผู้ฝึกยุทธสามจุดลมปราณดังเดิม เมื่ออีกฝ่ายหลุดออกจากภวังค์บ้าคลั่งแล้วนั้น เหลียงเฟยเสวี่ยอก็ไม่สามารถยืนอยู่ได้อีกต่อไป เด็กหนุ่มทรุดตัวลงก่อนจะสลบไป หลี่มู่อเวียนอเองก็กระโดดขึ้นมาบนลานประลองตามมาติดๆเพื่อเข้ามาพยุงศิษย์น้องร่วมสำนักของเขา และไม่นานนักบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายก็ตามขึ้นมาเช่นกัน ขอบพระคุณที่ท่านเข้ามาช่วยท่านอาจารย์ลุง หลี่มู่อเวียนอและศิษย์คนอื่นๆกล่าวและโค้งคำนับให้แก่เฮลีงออี้สวนด้วยความซาบซึ้ง นี่มันหนักหนาทีเดียวก่อนเราจะหาทางแก้ให้เขาได้พวกเจ้าพยายามกันเขาไว้จากพลังนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาคงอยู่ไม่รอดจนครบสิบแปดเป็นแน่ เฮลีงออี้สวนมองไปยังเหลียงเฟยเสวี่ยอผู้ยังคงอยู่ในอาการหลับไหลด้วยแววตาปนสมเพชก่อนจะกล่าวเสริมว่าสำนักตอนกลางของพวกเจ้าพ่ายแพ้การประลองครั้งนี้แล้ว จงกลับไปที่ลานเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเสีย ขอรับท่านอาจารย์ลุง หลี่มู่อเวียนอและคนอื่นๆจำต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนี้ พวกเขาพากันก้าวออกจากลานประลอง พร้อมกันกับที่ช่วยกันหามเหลียงเฟยเสวี่ยอลงไปด้วย พวกเขาไม่คิดเลยว่าติงห้าวจะผลักให้เหลียงเฟยเสวี่ยอมาถึงจุดนี้จนได้ ชอวิงงง ร่างคนจำนวนหนึ่งพุ่งตรงมาด้วยความไวแสงและปรากฏตัวขึ้นบนลานประลอง พวกเขาคือบรรดาศิษย์ผู้สืบทอดรุ่นที่สามที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลการประลองห้าสำนักในครั้งนี้นี่เอง ท่ามกลางคนเหล่านั้นคนที่ดูจะมีสีหน้าแย่ที่สุดดูเหมือนจะเป็นอินอี้เฟยและหลู่ฉี ด้วยพวกเขาเพิ่งแพ้พนันไปหมาดๆและเมื่อนึกขึ้นได้ว่าพวกเขาต้องเสียเงินในเร็วๆนี้นั่นก็ทำเอาทั้งสองคอนอที่จะปวดใจไม่ได้ ในขณะเดียวกันเฉิงเฟยนั้นก็ยิ้มจนปากแทบจะฉีกถึงรูหู เขาถึงกับยกมือของติงห้าวอขึ้นก่อนที่กรรมการจะทันประกาศชื่อผู้ชนะเสียด้วยซ้ำ ทั้งยังรีบจัดแจงตะโกนออกมาก่อนใคร ผู้ชนะในการประลองห้าสำนักย่อยได้แก่ ติงห้าวอจากสำนักฝั่งตะวันออก ผู้คนต่างปรบมือและส่งเสียงเชียร์กันเกรียวกราว โดยเพราะบรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออก ที่พวกเขาต่างก็เข้ามาสวมกอดซึ่งกัน พร้อมทั้งส่งเสียงเชียร์ดังกว่าใคร หากไม่ใช่เพราะพวกเขาเกรงใจท่านอาจารย์ลุงทั้งสี่บนลานประลองพวกเขาคงได้วิ่งเข้าไปยกติงห้าวอขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองไปแล้ว ในที่สุดติงห้าวอก็โล่งอกขึ้นมา ในที่สุด ข้าก็เป็นผู้ชนะ ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้ ติงห้าวอนั้นสามารถนำพาความยิ่งใหญ่มาสู่สำนักของตนได้ อีกทั้งอันดับของเขายังสูงขึ้นจนมองแทบไม่ทัน ท่ามกลางบรรดาศิษย์ทั้ง สองพัน คนเด็กหนุ่มนั้นได้อันดับมากกว่า หนึ่งร้อย มาโดยตลอดแต่ในตอนนี้เขานั้นได้อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วและนอกเหนือไปจากติงห้าวอมันก็ยังมีบรรดาอัจฉริยะไร้เทียมทานอีก ยี่สิบ คนที่ถูกปกปิดไว้ ทว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปติงห้าวอก็ถือได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาศิษย์ของทั้งห้าสำนักชื่อของเขาจะถูกกล่าวขานในฐานะผู้ชนะการประลอง แต่ก่อนที่จะได้ผลลัพธ์เช่นนี้นั้น เด็กหนุ่มเองก็ต้องพบเจอกับอะไรมามากเช่นเดียวกันไม่ว่าจะบรรดาศิษย์คนโปรดทั้งหลี่มู่อเวียนอ เหลียงเฟยเสวี่ยอหลู่กวงหลี่หลานและคนอื่นๆพวกเขาต่างก็ต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้ แสดงให้เห็นว่าเส้นทางจอมยุทธนั้นยากแสนเข็ญเพียงใด แอละมันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเจ้าจะเด่นดังแค่ไหนหรือทรงพลังมากเท่าใด ด้วยสุดท้ายแล้วผู้ที่สมควรได้รับคำสรรเสริญและเสียงปรบมือก็มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นส่วนคนแพ้ก็ย่อมไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเห็นใจ นั่นเป็นเพราะความสามารถของติงห้าวอและความพยายามของหลี่หลาน ในที่สุดสำนักฝั่งตะวันออกก็สลัดคราบของสำนักที่อ่อนแอที่สุดไปได้ ตอนนี้อันดับของพวกเขาอยู่ที่สอง เป็นรองจากสำนักตอนกลางเท่านั้นอันดับที่สามนั้นคือสำนักฝั่งเหนือที่มีหลินซิ่นและเหรินเซียวเหยาร่วมอยู่ด้วย สำนักฝั่งใต้ที่เคยเป็นที่โปรดปรานของเหล่าผู้ชมนั้นกลับตกลงมาเป็นอันดับที่สี่ และอันดับสุดท้ายก็คือสำนักฝั่งตะวันตกที่พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายในการประลองนี้ ลำดับดังกล่าวนี้คือตัวแทนของความรุ่งโรจน์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนที่จะถึงแต่ละสำนักจะได้รับส่วนแบ่งทางทรัพยากรต่างๆในการฝึกฝนจากสำนักพินิจกระบี่ตามอันดับแรกถึงอันดับสุดท้ายลดหลั่นกันไป โดยที่สำนักตะวันตกผู้เป็นอันดับสุดท้ายจะได้รับทรัพยากรที่เพียงพอแค่การเอาชีวิตรอดไปวันๆเท่านั้น นี่เป็นกุศโลบายของสำนักพินิจกระบี่ และนอกจากนั้นการที่ติงห้าวอเป็นผู้ชนะในการประลองนี้ เขาก็จะได้รับรางวัลใหญ่อีกด้วย นอกจากโอสถกักลมปราณสิบคะแนนจากสำนักและสิทธิพิเศษในการเข้าไปยังหอคัมภีร์กระบี่เพื่ออ่านตำราอาคมและทักษะศิลปะการต่อสู้แล้ว เขายังได้รับของรางวัลพิเศษอีกสองอย่าง ฮ่าฮ่าติงห้าวอพวกข้าสามคนได้พนันกันเอาไว้เล่นๆและในเมื่อเจ้าก็เป็นผู้ชนะแล้ว ข้าเองก็ชนะพนันเช่นกันอ้า พวกนี้ให้แก่เจ้าศิลาไร้พรมแดนกับคมดาบสลักมังกรเพลิงข้าไม่ได้ใช้มันหรอกเอาให้เจ้าไว้น่าจะเหมาะกว่าถือเป็นของรางวัล ยังไงก็ยินดีด้วยล่ะ เฉิงเฟยมอบของทั้งที่ว่าให้แก่ติงห้าวอด้วยความปิติยินดี ทั้งศิลาไร้พรมแดนและคมดาบสลักมังกรเพลิง เพราะของทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นของที่เขาได้มาจากการชนะพนันกับอินอี้เฟยและหลู่ฉีเมื่อก่อนหน้านี้ ขอบคุณท่านมากท่านอาจารย์เฉิง ต่อให้เขาจะไม่รู้จักกับของทั้งสองสิ่งนี้ แต่เด็กหนุ่มก็คิดว่ามันคงจะมีค่าไม่น้อยในเมื่อศิษย์ผู้สืบทอดรุ่นที่สามถึงกับใช้ของเหล่านี้เป็นของวางเดิมพัน และในเมื่อไหนไหนลาภก็ลอยมาแล้วติงห้าวอคงจะไม่เอามันไม่ทิ้งแน่ๆดังนั้นเขาจึงได้กล่าวขอบคุณเฉิงเฟยอย่างซาบซึ้ง ก่อนจะเก็บของทั้งสองสิ่งไว้อย่างดี อีกอย่างหนึ่งติงห้าวอก็กำลังพยายามฝึกฝนจุดตันเถียนกึ่งกลางทั้งหกในร่างกายและฝึกการใช้งานพลังลมปราณดาบอยู่พอดี และเช่นนั้นแล้วดาบด้ามก็ดูจะมีประโยชน์ไม่น้อย เหลีงออี้ส่วนนั้นแอบเฝ้ามองเด็กหนุ่มอย่างเงียบเชียบ และเมื่อเขาเห็นว่าติงห้าวอนั้นเต็มใจรับสิ่งของ เขาก็พยักหน้าด้วยความพอใจ เฉิงเฟยนั้นแสนจะดีใจที่ติงห้าวอชอบของขวัญของเขาและชื่นชมว่าเด็กหนุ่มผู้นี้นับได้ว่าฉลาดที่เลือกรับของพวกนั้นไว้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านลุงปีศาจจอชิงชานจะชื่นชอบเขา ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงมองติงห้าวอในแง่ดีขึ้นอีกขั้น อันที่จริงเขาแค่พยายามจะสร้างสัมพันธไมตรีผ่านการให้ของขวัญแก่ติงห้าวอท่ามกลางสายตาของคนอื่น ด้วยบางทีมันอาจมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันสีหน้าของอินอี้เฟยและหลู่ฉีนั้นดูไม่ค่อยดีนัก พวกเขาเกลียดเฉิงเฟยและเพราะแบบนั้นพวกเขาจึงพานเกลียดติงห้าวอไปด้วย ดวงตาของทั้งสองประกายวาบด้วยความโกรธ แต่ยังคงไม่แสดงออกมาให้ใครเห็น ในที่สุดการประลองห้าสำนักก็จบลงอย่างเป็นทางการ ในพิธีการรับรางวัลครั้งสุดท้ายนั้น ติงห้าวอก็คิดไปไม่ได้ว่านี่ช่างคล้ายคลึงกับชีวิตก่อนหน้า มันเป็นเฉกเช่นเดียวกับในตอนมัธยมปลายที่นักเรียนผู้ได้คะแนนสูงสุดจะออกไปรับรางวัล และบรรดานักเรียนที่อยู่ในสิบอันดับและสามอันดับแรกก็จะได้รางวัลเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนั้นอาจารย์ผู้ดูแลประจำสำนักฝั่งตะวันออก หวังเจยอเฟิงก็ถึงกับยิ้มออกมาจนปากแทบฉีกถึงรูหู โดยไม่สนใจหนวดเคราเละเทะที่ดูไม่ต่างอะไรกับบรรดาดอกไม้ที่โดนเหยียบจนล้มของตนแม้แต่น้อย